สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พากับลุงคำเห็นแล้วครับผม วันนี้ลุงคำก็มีเมนูมานำเสนอให้แล้วครับ วันนี้ว่าจะต้มซุปเปอร์ ซุปเปอร์ตีนครับ ตีนไก่ครับผมนี่ครับ วันนี้ลุงคำว่าจะนำเสนอซุปเปอร์ตีนไก่นะครับ ก็ คนใดไม่ชอบก็ เอามาว่ากันนะครับผม คนใดบ่มักก็ เพราะเขาจะได้มันเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ถ้าบ่ชอบก็เลื่อนผ่านครับ หรือว่า ไม่ต้องพอคลิปนี้ก็ได้ครับผม ก็เป็นตีนไก่ครับ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวลุงคำจะนำเสนอครับผม วันนี้เรามีสูตรเด็ดครับผมนำเสนอครับนี่ครับ นี่คือเปื่อยครับ เปื่อยร่อนครับผม ตัวนี้นะครับ อย่างคำพูดครับบอกเด้อ ติดตามต่อไปครับ ลุงคำคนไกลบ้านครับผม นี่ครับผมเครื่องเคียงครับ เครื่องต้มนะครับผมนี่มะเขือส้มนะครับ พริกขี้หนูนะครับผม ก็มีหอมแดงครับ ข่าครับผม จะคายนะครับ เอ่อ น้ำครับผม แล้วก็เห็ดนะครับ ผักป้อม ชีบัมเปอร์ครับผมขาดไปอย่างหนึ่งครับอันนี้ก็ใบโหระพาครับผมเดี๋ยวใส่เอามะรุนครับ ใบโหระพาใส่มะรุนจะได้หอมครับผม มีใบมะกรูดครับผมนี่ครับใบมะกรูดนะครับ อ่าเครื่องสมุนไพรพวกนี้เราก็ต้มไปก่อนนะครับเหมือนก็เหมือนต้มส้มนะครับผม แต่ว่ามันเด็ดตอนที่เราต้มนะครับเดี๋ยวคอยติดตามต่อไปนะครับผม ต้มตี๋นซุปเปอร์ของลุงคำคนไกลบ้าน โอเคนะครับ ติดตามต่อไปนะครับ ลุงคำจะนำเสนอต้มตีนไก่ซุปเปอร์เปื่อยร่อนนะครับ มาแล้วครับผมก่อนอื่นก็ต้องเสริมสวยกันครับ เสริมสวยเล็บก่อนนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเสริมสวยแบบนี้นะครับ นี่ครับ ขาวจัดล็อตครับผมขาวยังยวกครับ เสริมสวยกันแล้วนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผมเสริมสวยเรียบร้อยครับนี่ครับ ขาวจั๊วะครับผม นี่ครับร่องรอยกันเสริมสวย ปลายเล็บนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปล้างน้ำนะครับผม ล้างน้ำเราต้องใส่เกลือด้วยนะครับผม ใส่สะอาดครับผม ครับอันนี้เกลือครับผมนี่ครับ โรยไปเลยนี่ครับ ก็ล้างน้ำขยำขยำก็ล้างน้ำครับผม นะครับ มันแห้งไปใส่น้ำหน่อยครับ ยำไปเลย นี่ครับ แช่ไว้สักแป๊บนะครับ สักสามนาทีห้านาทีนะครับให้มันล่างออกครับ ล่างหลายน้ำนะครับผม น้ำเกลือนะครับนี่ครับ น้ำคาวนะครับ ล้างน้ำไปเลยนะครับ ครับผมน้ำเดือดแล้วครับ ผมมาลวกตีนไก่เลยครับผมนะครับ ลวกบาทาเลยครับบาทาชิคเก้น บาทาไก่ครับผม นะครับ ลวกมันสะดุ้งก็พอครับผม ล้างความคาวออกนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ก็ได้แล้วครับผม เทน้ำคว่ำครับผมงัดน้ำไว้ เทลงนี้ครับ นี่ ต้มน้ำเย็นหน่อย นะครับ จะได้นิ่มและกรอบเลยครับ เฮ้เราไปไฟเครื่องนะครับผม ครับผม เราจะขายนะครับ นะครับผม มะเขือส้มครับผม มะเขือเทศนะครับ พริกขี้หนูครับผม มีใบมะกรูดนะครับผมนี่ครับเครื่องต้มครับ หอมหัวใหญ่ให้หน่อยนะครับนี่ครับ ประมาณนี้นะครับผมเครื่องต้มของเราครับนี่ครับ นี่ก็จะมีผักป้อมครับ อ่าโหระพาแล้วก็มี ผักชีฝรั่งโรยหน้าครับผม นี่ครับ นี่ครับสูตรเด็ดของเราครับผม นี่แหละครับจะได้ให้เปื่อยครับผมจะได้ร่อนครับผม สูตรพิเศษนะครับผม ซุปเปอร์ สูตรพิเศษ นี่นะครับนี่ครับ เอาสีทองเลยนะครับผมน้ำนี่นะครับ เดี๋ยวใส่สมุนไพรครับ ข่าจะไคร้ใบมะกรูดครับผม ข้าวสวย นี่ครับผม น้ำออกสีทองเลยครับ เดี๋ยวเอาเครื่องสมุนไพรเข้าใส่นะครับผม นี่ครับ เริ่มเดือดแล้วครับ นี่ครับ เครื่องสมุนไพรของนะครับ ลงไปเลยข่าจะไคร้ใบมะกรูด หัวหอมครับ ครับต่อด้วยซุปเปอร์ครับผม ซุปเปอร์แล้วครับนี่ครับน้ำออกสีทองทอง นี่ครับ โอ้หอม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  นี่ใส่ลงไปเลย สามห้านาทีครับผม ได้กินแน่นอนครับ สูตรพิเศษครับผม เวยเวยล้วนเวยครับ นี่ครับผม สีออกทองทองนะครับผมนี่ครับน้ำ นี่ครับ เดี๋ยวถ้าฟองมันขึ้นเราตักออกนะครับ โอเคนะครับผม ติดตามต่อไปครับ มาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องได้แล้วครับผมนี่ครับ ซุปเปอร์ของเราครับผมซุปเปอร์ตีนไก่นะครับ นี่ครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับผมนี่ครับเปื่อยแล้วครับผม ซาวถึงสามสิบนาทีนะครับนี่ครับ ถ้าจะให้มันกรอบๆก็ ซาวนาทีครับผมถ้าให้มันเปื่อยน่าก็สามสิบถึงสิบนาทีครับนี่ครับเดี๋ยวมาปรุงกันเลยครับผม ชูรสน้ำปลา มะนาวครับ ครับพริกขี้หนูใส่ ผัก ข้างเคียงไปเลยครับ ป้อมนี่ครับ นี่ครับ ผักข้างเคียงของนะครับผม นี่ใส่ลงไปเลยครับ มะเขือส้มกับ อ่าอะไรนะ พริกขี้หนูเนี่ยครับ เห็ดนี่ครับ ได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาปรุงครับผมนี่ครับ ต้องใส่น้ำนักนะผม นะครับมาคลุกคลิกนะครับ นี่ครับนี่มีใบโหระพาด้วยนะครับโหระพากับ ป้อมนะครับผักชีฝรั่งครับ มีในพริกขี้หนูครับ นี่ครับเดี๋ยวปรุงก่อนนะครับผม นี่มีชูรสอ่าชูรสกับน้ำปลาแล้วก็มีคนอร์นะครับผมนี่ครับใส่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวเรากึ่งจ้อนโต๊ะครับ นี่ครับ โอ้โหน่ากินจังเลย นี่นะครับผมน้ำสีนี้นะครับ ปิดไฟเลยครับผม นี่ก็บีบมะนาวใส่เลย นี่นะครับ มักส้มใดก็ใส่แล้วนะครับ ส้มนี่มักเหมือนกันนะครับผม บางคนก็ว่าส้มส้มบางคนก็ว่ามาส้มเจือ นะครับโอเค ผักข้างเคียงนี่ก็ใส่ไปเลยนี่ ยังมาจิ้มพอกันนะครับ นี่ ร้อยร้อย แซ่บแน่ นะครับผมหน้าตาของเขาครับ เปอร์ ตีนไก่สูตรลุงคำคนไกลบ้าน นี่ครับผม โอเคครับมาจิ้มพอครับ มาครับพ่อแม่พี่น้องมาจิ้มพอครับผมนี่ครับ ซุปเปอร์ตีนไก่นี่ครับ อย่างเปื่อยเลยนะครับนี่ครับนี่ครับ จิ้มพอน้ำก่อนนะครับ อืมเข้มข้นเลยครับนี่ครับ <coughs> นี่ครับ อืมชุ่มคอครับ แซ่บแซ่บอยู่แซ่บอยู่ครับ นี่ครับ คนมากิน ตีนไก่ก็ขอสุมาอภัยนะครับผม นะครับ อืม อืม รอดหมดแล้วครับ เปิดดึงขนาดครับผม แรกก็ลองไปย่างพอครับผม เสือท่าข้อนะครับ นะครับ ต้องเอาครับ บางคนก็กินได้ครับ แต่ผม ไม่กล้ากินครับผม จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ลุงคำคนไกลบ้านครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม คลิปหน้าปะกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม